ตัวนี้เราจัดเป็นทรงอเมริกันล้อขอบ 20 ออฟลึก 44 เลยนะครับผม ในตัว 4x4 เนี่ยจะมีกล้อง 360 องศาด้านหน้าด้วยนะครับ ไฟหน้าของเรานะครับผมเป็นแบบ Matrix LED นะครับ ภาษาบ้านๆก็คือระบบป้องกันแยงตาเลยนะครับ ควบคุมความเร็วคงที่พร้อมรักษาระยะห่างนะครับ Ford ตัวใหม่ของเราเนี่ยทำงานร่วมกับ Stop and Go ด้วยนะครับผม เป็น Offset -44 ขอบ 20 นะครับ ถ้าสมมุติว่าใส่ล้อ 20 ออฟลึกแบบนี้นะ เราต้องตัดแต่งซุ้มด้วยนะครับผม มิติตัวรถเนี่ยใหญ่ขึ้นนะครับ ฝั่งละ5เซนติเมตรเลยนะ ไฟท้ายแบบเต็มระบบเลยนะ LED เต็มระบบเลยนะครับผม พวกไฟอุปกรณ์แคมปิ้งนะครับ หรือว่าอุปกรณ์ช่างก็ได้นะครับ ตรงนี้เป็นตัวปลั๊ก3ตาเหมือนไฟบ้านเลยนะ พวงมาลัยตัวนี้นะครับผมจะเพิ่มน้ำหนักนะครับเวลามีความเร็วนะ ซึ่งมันจะทำให้เราขับขี่รู้สึกว่ากระชับและปลอดภัยขึ้นด้วยนะครับผม Stop and Go ซึ่งครบมากๆ แล้วก็ใช้งานง่ายโคตรๆนะครับผม ซึ่งเบียร์บอกว่าถ้าพี่ๆซื้อไปเนี่ยตัวนี้ยังไงได้ใช้งานแน่นอนนะครับ ซึ่งมันใช้งานง่ายจริงๆนะ พี่ๆผู้หญิงเนี่ยดูค่าน้ำมันเครื่องไม่เป็นว่าควรจะเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็ดูค่าน้ำมันเครื่องในแอปพลิเคชันได้ด้วยนะครับผม สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกับเบียร์ฟอร์ดปังปุริเย่อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้นะครับจะพาพี่ๆมาชมรถยนต์ Ford เป็น Next Gen Ranger Wildtrak ตัวท็อปขับเคลื่อน 4 ล้อของเรานะครับผมราคาจำหน่ายของเขานะครับ 1,299,000 นะครับสำหรับสีพิเศษ สีขาว สีส้ม สีเหลืองเพิ่ม 10,000 บาทนะครับเป็น 1,309,000 บาทนะครับผมแล้วก็ข้อมูลพื้นฐานตัวนี้นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรดีเซล 210 แรงม้านะครับผมแรงบิดถึง 500 นิวตันเมตรเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะพามาชมว่ามีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับแล้วก็ตัวนี้เราจัดเป็นทรงอเมริกันล้อขอบ 20 ออฟลึก 44 เลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันทีละจุดนะครับว่าตกแต่งอะไรกันบ้าง ด้านหน้านะครับผมเราเปลี่ยนกระจังหน้าเปลี่ยนชายกันชนหน้าใหม่หมดเลยนะครับผมเราแต่งเป็นชุด วายนะครับผมกำลังนิยมในกลุ่มรถยนต์ Ford เลยนะครับผมก็จะเป็นกระจังแบบครอบด้านหน้านะครับผมในตัว 4x4 เนี่ยจะมีกล้อง 360 องศาด้านหน้าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นชุดแต่งเนี่ยเราต้องเว้นตรงกล้องหน้าด้วยนะครับผม แล้วก็กล้องด้านหน้านะครับผมสำหรับสายออฟโรดนะไม่ต้องกังวลนะครับเผื่อเวลาเราออฟโรดนะครับผมมีดินมีโคลนอะไรนะครับผมไปบังหน้ากล้องเราก็สามารถกดปัดน้ำฝนนะครับเพื่อปัดหน้ากล้องได้ด้วยนะครับผมจะเห็นได้ว่าตรงกระจังหน้าเนี่ยเป็นรังผึ้งขนาดใหญ่นะครับผมเวลาขับรถปะทะกับลมนะครับผมลมเข้าไปหมุนในห้องเครื่องนะครับผมทำให้ช่วยระบายความร้อนได้ดีด้วยนะครับ แล้วก็ไฟหน้าของเรานะครับผมเป็นแบบ Matrix LED นะครับผมก็จะเป็นลูกแก้ว2ลูกแบบนี้นะครับผม ตัวนี้มีระบบป้องกันแยงตากับรถที่สวนมาด้วยนะครับผมภาษาบ้านๆก็คือระบบป้องกันแยงตาเลยนะครับเวลาขับสวนกันเนี่ยเขาจะดับไฟ LED ให้เลยนะครับผมตัวนี้มันเป็นแบบอัตโนมัตินะครับผมแล้วก็ติดตั้งเป็นครอบไฟด้านหน้านะครับผมให้ด้วยนะตัวนี้มีไฟ Daylight C-Cam นะครับที่เป็นไฟ LED วิ่งกลางวันนะครับผมซึ่งเป็นสัญลักษณ์โดดเด่นของตัว Next Gen ของเราเลยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเข้ามาดูด้านข้างใกล้ๆนิดนึงครับกล้องมันจะมีกล้องตัวเล็กๆตัวนี้นะครับผมเวลาหักเลี้ยวพวงมาลัยความเร็วต่ำนะครับตัวนี้ก็จะเปิดไฟเพื่อเปิดมุมอับสายตาให้เราด้วยนะครับผม แล้วก็ด้านล่างของตัวนี้นะครับเป็นชายกันชนที่ผมได้แจ้งไว้ตั้งแต่ช่วงต้นคลิปนะครับว่าเป็นชุด Y นะครับผมก็ตัวกันแคลงด้านล่างเนี่ยสามารถทำสีเป็นสีบรอนซ์หรือว่าสีดำแบบนี้ได้เลยนะครับผมมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับเป็น LED ที่มาจากโรงงานก็จะให้ไฟสีขาวเหมือนกับตัวไฟด้านหน้าเลยนะครับผม กล่องเรดาร์นะครับตรงนี้นะที่ทำงาน พวก Adaptive Cruise Control นะครับผมตัวนี้ Adaptive Cruise Control เป็นการควบคุมความเร็วคงที่พร้อมรักษาระยะห่างนะครับ Ford ตัวใหม่ของเราเนี่ยทำงานร่วมกับ Stop and Go ด้วยนะครับผมทำงานถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะครับผมอันนี้ผมขับรถไปส่งลูกค้ามาเนี่ยใช้งานได้เสถียรนะครับผมแล้วก็ใช้งานง่ายมากๆเลยนะครับผมพี่ๆที่ซื้อรถรุ่น 4x4 ไปเนี่ย บอกว่าระบบเราเยอะใช้งานได้เป็นตรงนี้ใช้ง่ายมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านในนะ โอเคเดี๋ยวมาดูด้านข้างกันบ้างครับผม ด้านข้างเป็นซุ้มล้อนะครับขนาด 5.5 นิ้วของชุด Y เหมือนกันนะครับผมเขาจะมาพร้อมกับชายกันชนแล้วก็ซุ้มล้อแบบนี้นะครับผมด้านข้างมีโลโก้คำว่า Y อยู่ด้านข้างแบบนี้นะครับผมก็มันเข้ากันสวยงามลงตัวมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ไฮไลท์ของคันนี้นะครับผมเป็นล้อซึ่งเราเปลี่ยนจากทรงอเมริกันนะครับผมเป็นออฟเซ็ต-44 ขอบ 20 นะครับรัดด้วยยาง AMP AT ตัวนี้เป็น AMP AT ก็วิ่งได้ทุกสภาพผิวถนนเลยนะครับผมแล้วก็ยกข้างหน้าเนี่ยนิ้วหนึ่งนะครับผมเพื่อให้หน้ากับท้ายเนี่ยมันเสมอกันนะครับเป็นทรงอเมริกันสวยๆแบบนี้เลยนะแต่เบียร์ต้องแจ้งพี่ๆก่อนนะครับผมถ้าสมมุติว่าใส่ล้อ 20 ออฟลึกแบบนี้นะเราต้องตัดแต่งซุ้มด้วยนะครับผม อันนี้มีการเจียถึงตัวรถเลยนะครับผมพี่ๆสายออฟลึกๆสายอเมริกันโหดๆเนี่ยต้องตัดแต่งซุ้มนะครับเราแจ้งกันตรงๆนะ ตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนปีกนกนะครับแต่ว่าโช้คเดิมเราเป็น 2.0 monotube อยู่แล้วนะครับผมซึ่งให้ความนิ่มนวลที่ดีอยู่แล้วนะครับผมถ้าเบียร์แนะนำนะครับเปลี่ยนแค่ปีกนกก็ใช้งานได้ดีมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ยางตัวนี้ พี่ๆถ้าอยากได้ เราต้องเพิ่มเงินนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวนี้มันอีกนิดนึงครบแสนนะครับผมไม่กี่พันเนี่ยจะครบแสนแหละก็จะเป็นแบบตัวแถมหรือว่าพี่ๆเลือกสเปคได้นะครับเดี๋ยวผมจัดให้ได้ตามต้องการเลย คีบด้านข้างนะครับตัวนี้เป็น 10 เกียร์พอเป็น 10 เกียร์เนี่ยก็คือเป็น bi-turbo นะครับผม bi-turbo เนี่ยมีทั้งขับ 2 และขับ 4 นะครับผมซึ่งตัวนี้เป็นขับ 4 ตัวท็อปนะครับ กระจกหูช้างนะครับตัวนี้มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแล้วก็กล้อง 360 องศา และก็ยังทำงานร่วมกับ Blind Spot นะครับผมตัวนี้เป็น Blind Spot Radar นะครับผมจะมีเซ็นเซอร์ตรงไฟท้ายนะครับผมเวลามีรถมาจากมุมอับสายตานะครับผมเขาจะขึ้นแสงสีส้มตรงนี้นะครับเพื่อเตือนว่ามีรถมาจากมุมอับสายตาแล้วนะครับแล้วหลังคานะครับซึ่งมาจากโรงงานแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับผมพี่ๆจะเห็นว่าสายแคมปิ้งของ Ford เนี่ยจะเอาเต็นท์ขึ้นไป turn นอนได้เลยนะครับผมแต่ขณะที่เราขับรถมีความเร็วนะครับผมเวลา turn ของเนี่ยก็จะสามารถบรรทุกน้ำหนักได้เพียง 80 กิโลกรัมเท่านั้นนะครับผมติดกันสาดแท้นะครับของศูนย์ Ford เลยนะครับแล้วก็ฟิล์มเซรามิกซึ่งเลือกความเป็นส่วนตัวได้นะครับผมต้องการความมืดความสว่างแบบไหนก็แจ้งเบียร์ได้เลยนะครับผม กุญแจเป็น keyless นะครับพร้อมปุ่มกดสตาร์ทแล้วนะครับผมแล้วก็บันไดเดิมโรงงานเนี่ยเป็น2สีนะครับผมสีดำด้านแล้วก็ข้างล่างเนี่ยเป็นพื้นบอลนะครับผมถ้าเป็นตัวท็อป Wildtrak เนี่ยเขาจะทำเป็น2สีนะ ด้านหลังตัวนี้เป็น roll bar ทรงสปอร์ตนะครับซึ่งตัว 2022 เราเนี่ยออกแบบมาเป็นแบบเว้าด้วยนะครับผม เพราะว่าเพิ่มอรรถประโยชน์ในการใช้งานนะครับผมเวลาพี่ๆออกไปแคมปิ้งหรือว่าใช้งานรัดของเนี่ยมันก็สามารถตอบโจทย์กับเรื่องตรงนี้นะครับผม ด้านหลังนะครับผมเราไม่ได้ยกนะครับเพราะฉะนั้นด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยมันจะดูทรงเสมอกันออกมาเป็นอเมริกันสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็ช่วงล่างของเราเนี่ยออกแบบใหม่ด้วยนะครับผมเราวางโช้คอัพอยู่นอกคัสซีทำให้มิติตัวรถเนี่ยใหญ่ขึ้นนะครับฝั่งละ5เซนติเมตรเลยนะแล้วก็ balance รถเนี่ยดีขึ้นด้วยนะครับผมเวลาเลี้ยวโค้งเข้าโค้งเนี่ยเราเป็นการวางโช้คแบบโช้คไขว้ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเลี้ยวโค้งเข้าโค้งเนี่ยพี่ๆที่เคยใช้ฟอร์ดจะรู้สึกว่าหนึบกระชับเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับผม ด้านท้ายนะครับผมเดี๋ยวผมพามาดูนะครับเป็นไฟท้ายแบบเต็มระบบเลยนะ LED เต็มระบบเลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับที่ผมแจ้งว่าเป็น Spot Radar ตรงเซ็นเซอร์นะครับผม ตรวจจับมุมอับสายตาให้เราด้วยนะครับผมติดตั้งครอบไฟท้ายด้วยนะครับผมแล้วก็ไฟ LED เต็มระบบแบบนี้เลยนะครับผม ฝาท้ายกระบะนะครับออกแบบเป็น เหมือน F150 อเมริกานะครับผมตัวนี้ข้างบนเนี่ยจะเป็นสปอยเลอร์ให้ด้วยนะครับผมเห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ยแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่3นะครับผมซึ่งย้ายจากตัว roll bar เนี่ยมาอยู่ด้านนี้นะครับผมรถคันหลังนี่ก็จะเห็นได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับเพิ่มความปลอดภัยจากด้านหลังได้ด้วยนะครับผมแล้วก็มีกุญแจนะครับสำหรับไว้ล็อกด้วยนะครับกระบะของเราล็อกได้นะเผื่อพี่ๆไปติดตั้งตัว roller shutter เพิ่มนะครับผม ครอบฝาท้ายของ Y นะครับบึกๆแบบนี้เลยนะครับผมเห็นไหมเอ่ยมีสัญลักษณ์ Y ด้วยนะครับผมฟอนต์ FORD แบบนี้นะครับผมซึ่งเวลาติดตั้งเนี่ยเขายังเว้นตัวกล้องตรงโลโก้ให้อยู่นะครับผม เวลาถอยเนี่ยเราจะเห็นทั้งภาพแล้วก็ได้ยินทั้งเสียงของเซ็นเซอร์ตัวกันชนท้ายนะครับผม ก็ใช้งานง่ายนะครับใส่เกียร์ R เนี่ยขึ้นเป็นภาพเลยนะครับผมเวลาถอยก็มีเป็นสามระดับนะครับเขียวเหลืองแดงก็สามารถกะระยะได้ง่ายด้วยนะครับผมแล้วก็ตัวท็อป 4x4 เราจะมีเตือนออกจากช่องจอดด้วยนะครับเผื่อเวลาออกจากช่องจอดนะครับผมมีรถตัดมานะครับผมเราอยู่ในห้างเราไม่เห็นใช่ไหมครับผมตัวนี้ก็จะมีระบบช่วยเบรกให้ด้วยนะครับ ฝาท้ายนะครับเป็นการผ่อนแรงแบบ Easy Lift นะครับผมก็คือเป็นกลไกของเหล็กตัว Torsion Bar ตัวนี้นะครับผม ไม่มีการใช้งานไฟฟ้าใดๆนะครับผมตัวนี้เท่านั้นนะครับผมก็ช่วยผ่อนแรงกระบะได้ถึง 66% เลยนะครับผม ผู้หญิงตัวเล็กๆนะครับผมหรือว่าเด็กนะครับผมใช้งานง่ายเลยนะ แล้วก็สำหรับสายแคมปิ้งก็มีไฟนะครับผม เป็นตัว 180 วัตต์กับ 400 วัตต์นะครับ สามารถใช้งาน พวกไฟอุปกรณ์แคมปิ้งนะครับหรือว่าอุปกรณ์ช่างก็ได้นะครับตรงนี้เป็นตัวปลั๊ก3ตาเหมือนไฟบ้านเลยนะ โอเคด้านหลังคร่าวๆประมาณนี้เดี๋ยวไปดูข้างในครับ ภายในผมจะให้ดูข้างหลังก่อนนะครับผม present ที่เดียวครับคือแอร์ตอนหลังนะครับผมถ้าพี่ๆอยากได้แอร์ตอนหลังนะต้องซื้อตั้งแต่ XLT ขึ้นไปนะครับผมตัวนี้ข้างล่างเนี่ยจะมี power outlet ด้วยนะครับผมสำหรับ ไว้ชาร์จโน้ตบุ๊กนะครับชาร์จไฟ มือถืออะไรพวกนี้นะครับผมแท็บเล็ตใช้ได้เลยนะเพราะว่ามันจะมีตัวเป็นปลั๊ก3ตาให้ด้วยนะครับผม ดูภายในกันครับ ภายในตัวนี้นะครับผมจะเป็น ได้ตะเข็บส้มนะครับเพราะว่าสัญลักษณ์ของ Wildtrak เนี่ยเขาจะเป็นสีส้มนะครับผมแล้วก็ แผงประตูด้านข้างเนี่ยจะเป็นแบบ soft touch ทั้งหมดนะครับผมตัวนี้มีไฟ ambient light ด้วยนะครับแต่ว่าจะมีอยู่สีเดียวนะ เลือกว่าเปิดหรือปิดก็ได้นะครับผมเราสามารถเบาไฟ ambient light ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ย้ายที่เปิดประตูเนี่ยมาอยู่ด้านนี้นะครับผม วัสดุเนี่ยแข็งแรงขึ้นแล้วก็ใช้งานง่ายขึ้นด้วยนะครับผมแผงกระจกอยู่ด้านนี้ทั้งหมดนะครับผมแล้วก็คอนโซลด้านหน้าเนี่ยหุ้มเป็น soft touch ด้วยนะครับผมตะเข็บสีส้มเหมือนกันนะ พวงมาลัยของเราเป็นไฟฟ้าแบบ 100% นะครับผมใช้ มอเตอร์ไฟฟ้านะครับทำงานไม่มีอ่านน้ำมัน power เพราะฉะนั้นเราไม่ต้อง maintenance น้ำมัน power พวงมาลัยด้วยนะครับผมพอไม่มีน้ำมัน power พวงมาลัยเนี่ยไม่ฉุดกำลังเครื่องยนต์แล้วก็ประหยัดน้ำมันเพิ่มด้วยนะครับผมเวลามีความเร็วต่ำนะครับพวงมาลัยเราจะหมุนได้ง่ายมากๆเลยนะครับผม ซึ่งพี่ๆผู้หญิงเนี่ยขับรถกระบะคันใหญ่ๆแบบนี้นะครับผมขับง่ายมากๆเลยนะแต่พี่ๆถามมาว่าเมื่อมันเบาเนี่ยเวลาขับความเร็วแล้วมันอันตรายหรือเปล่าพวงมาลัยตัวนี้นะครับผมจะเพิ่มน้ำหนักนะครับเวลามีความเร็วนะซึ่งมันจะทำให้เราขับขี่รู้สึกว่ากระชับและปลอดภัยขึ้นด้วยนะครับผมตัวนี้ใช้งานง่ายมากๆเวลาพี่ๆผู้หญิงที่ซื้อกับเบียร์ไปนะครับผมเขาจะบอกว่าจริงเพราะว่าหักเลี้ยวหรือว่ายูเทิร์นรถเนี่ยจะเป็น feeling เดียวกับรถเก๋งเลยนะครับผม เป็นปุ่มกดสตาร์ทนะครับผมแล้วก็จอด้านหน้านะครับผมจะเป็นจอดิจิตอลทั้งหมดนะครับผมเป็นภาษาไทยนะครับซึ่งใช้งานง่ายมากๆเลยนะครับผม ไฟหน้าก็สามารถตั้ง auto ได้นะครับผมหรือว่าพี่ๆจะปรับ manual ก็ได้แล้วแต่ความต้องการนะครับผมตัวนี้มันเป็นไฟ matrix นะครับผมเราไม่มีตัวปรับไฟหน้าที่มันสำหรับป้องกันการแยงตานะครับผมมี dimming เรือนไมล์นะครับสามารถปรับได้เวลาขับกลางคืนนะครับผมสมมุติว่าไฟมันแยงตาเรามากนะครับเราก็ปรับเบาได้ด้วยนะครับผมตัวนี้ไฟตัดหมอกด้านหน้านะครับผมแล้วก็มีช่องเก็บแก้วน้ำให้ด้วยนะครับผม ตัวนี้มันมีระบบควบคุมความเร็วคงที่ Adaptive Cruise Control นะครับแล้วก็รักษาระยะห่างได้ด้วยมี ป้องกันให้รถอยู่ในเลนด้วยนะครับผมแล้วก็ Stop and Go ซึ่งครบมากๆแล้วก็ใช้งานง่ายโคตรๆนะครับผมซึ่งเบียร์บอกว่า ถ้าพี่ๆซื้อไปเนี่ย ตัวนี้ยังไงได้ใช้งานแน่นอนนะครับซึ่งมันใช้งานง่ายจริงๆนะเวลาเราขับไปนะครับสมมุติว่าเหยียบไป100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับพี่ๆกดตรงนี้นะรูปเรือนไมล์ปึ้งนะครับผมมันจะขึ้นสีเขียวด้านหน้านะครับผมแบบนี้นะ เนี่ยครับผมมันจะเป็นสีเขียวตรงคำว่าเซตนะครับแล้วก็สมมุติว่าอยู่ที่100มันก็จะล็อก100นะครับผมเราไม่ต้องเหยียบคันเร่งไม่ต้องเหยียบเบรกเลยนะครับผมเขาจะเบรกและไปให้เราเองแบบอัตโนมัติเลยนะครับ จอตรงกลางนะครับเป็นจอ 12 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto ไม่ต้องเสียบสายเหมือนตัวเก่าแล้วนะครับผมก็สามารถดึง Google Map นะครับมาที่หน้าจอได้เลยนะครับผมตัวนี้มีแอปพลิเคชัน Ford Pass นะครับสามารถโหลดได้นะครับผมเพราะว่าเวลาส่งมอบกับพี่ๆทุกท่านนะเบียร์จะให้ล็อกอินนะครับผมตัว Ford Pass กับรถของเรานะครับผมลงเลขคัสซีลงไปนะก็สามารถสั่งงานสตาร์ทรถได้นะครับดับเครื่องรถได้ดูตำแหน่งรถได้ดูศูนย์บริการได้แล้วก็พี่ๆผู้หญิงเนี่ยดูค่าน้ำมันเครื่องไม่เป็นว่าควรจะเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็ดูค่าน้ำมันเครื่องในแอปพลิเคชันได้ด้วยนะครับผมก็สะดวกสบายนะครับไม่ต้องไปเปิดฝากระโปรงมือไม่ต้องเลอะด้วยนะครับผมพี่ๆผู้หญิงเนี่ยเบียร์ว่าถ้าใช้ Ford Ranger เนี่ยชอบตัวนี้มากๆแน่เลยนะครับผมเกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้10 สปีดนะครับผม ตัวนี้ก็สามารถเล่นเกียร์ manual ได้นะครับดันไปที่ตัว M แล้วก็เล่นที่หัวเกียร์ได้เลยบวกลบนะครับผม คอนโซลกลางก็จะมีแท่นชาร์จไฟฟ้าด้วยนะครับตัวนี้เป็นแท่นชาร์จแบบไร้สายด้วยนะครับถ้าสมมติว่าโทรศัพท์รุ่นเก่าที่ไม่รองรับก็มีตัว USB นะครับสำหรับ ไว้รอรับแล้วนะครับผม เบรกมือนะครับเป็นเบรกมือไฟฟ้าพร้อมออโต้โฮนะครับออโต้โฮเนี่ยเวลาเราขับตั้งค่าได้นะครับที่หน้าจอตรงนี้นะครับผมสมมติว่าเราติดไฟแดงนะครับผมตัวเบรกออโต้โฮเนี่ย เราแค่เหยียบเบรกนะครับเราไม่ต้องเปลี่ยนตำแหน่งเกียร์นะครับอยู่ในเกียร์ D เหยียบเบรกค้างไว้นะครับหน้าจอมันจะขึ้นสีเขียวเป็นรูปมือนะครับผมเรายกเท้าออกจากเบรกได้เลยนะเพราะฉะนั้นนะครับตัวนี้ก็เวลาอยู่ในไฟแดงหรือติดไฟแดงเนี่ยเราก็จะลดอาการเมื่อยล้าตรงนี้ไปได้ด้วยนะครับ ระบบขับเคลื่อนนะครับเป็นขับ2 4 High 4 Low นะครับก็คนที่ไม่เคยขับ 4x4 คิดว่ามันใช้ยานยากนะครับตัวนี้ Ford Ranger ใช้ง่ายโคตรๆเลยนะครับพี่ๆกดที่ 4x2 หรือ 4x4 ตรงนี้นะครับมันจะขึ้นที่หน้าจอแล้วก็เลือกเป็นภาษาไทยได้หมดเลยนะ นี่นะครับผมตัวนี้ เป็นเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับผมถ้าสมมติว่ามันรบกวนมากก็ปิดได้แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นระบบ ควบคุมเสถียรภาพนะครับ ESP ก็คือควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวแล้วก็มี ROM ลดความเสี่ยงพลิกคว่ำ Traction Control ป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับแล้วก็ออกตัวบนทางลาดชันตัวนี้ 4x4 มีช่วยลงเขาให้ด้วยนะครับผม ครบมากๆเบาะคู่หน้านะครับเป็นไฟฟ้าปรับ8ทิศทางนะครับผมมีด้านหลังให้ด้วยนะครับผมแล้วก็เป็น Airbag ถึง7ลูกนะครับผมมีตำแหน่งหัวเข่าเพิ่ม และนี่ก็คือออปชั่นติดกับตัวรถแล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งที่เบียร์แนะนำให้ทั้งหมดนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับก็ทักหาเบียร์ได้เลยนะครับเดี๋ยวเบียร์จะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ตรงด้านล่างคลิปนะครับผมแล้วก็ add มาคุยกันนะครับจะเป็นลิงก์ไลน์นะครับกดสแกนได้เลยนะแล้วก็จะเด้งลิงก์เข้ามาหาเบียร์นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านมากนะครับผมที่ให้เกียรติรับชมคลิปนี้จนจบเลยนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวไปเจอคลิปหน้านะครับว่าเบียร์จะแนะนำรถยนต์ฟอร์ดรุ่นไหนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ